คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้พวกผมพี่โกพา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 แพะ โอเคโกแพะ PG Slot ครับผม โอเคครับผมตึดึงตึดึงตึดึง ก่อนอื่นครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โกแพะด้วยนะครับ โอเคครับนี่เราก็อยู่ในหน้าเกม Lucky Neko นะครับเจ้าเหมียวนะโอเค แล้วก็เล่นในเกมเล่นไม่ใช่เล่นเกมเล่นในเวลา bonus time กันอีกแล้วไปกับโอ้โห อ่ะ ไปกันเลยครับอย่ารอช้านะ go อ่ะ เคลียร์ก่อน เคลียร์มันเป็นสุ่มอ่ะฮะ ไปกันเพื่อนครับ ไปเรื่อยๆนะครับดูที่ว่าจะรุ้นจะดูจะปังกันแค่ไหนไป เทอร์โบครับเคครับ คูณ2สวยงาม นี่ได้พัดสวยๆ เจครับขอ10ช่อง1ได้ไหม นี่เนี่ยซูชิอร่อยมาก นี่ คูณ2ไปครับ โอ้โหซูชิ เต็มเลยเพื่อนครับ คิว กองทองค่ะ นี่ โอ้โห ซูชิอร่อยมากนี่คำนี้ได้ใช้แล้ว นี่วายเชื่อม ซูชิอร่อยมาก นี่เจไม่อร่อยซูชิอร่อยกว่านี่ โอ้คูณ2ด้วยตัวแพงด้วยนี่ อุ้ยคูณ2อีก ทีเป็น4แล้ว วายเชื่อมได้โอ้โห วายเชื่อมดอกนี้อีก นี่ต่อเนื่อง โอ้โหเคจิ๋วจิ๋วนี่โอ้ย ยังไม่หยุดอีกครับเพื่อนครับ เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย นี่ ซูชิอร่อยมาก ออโต้ไปก่อนสัก30ไม้ กรองทอง นี่ อร่อยจิ๋วมาก YQ นี่คิวสวยๆ เป็นไงเล่า นี่โอ้โหเมื่อกี้พัดเยอะมากเลยไปอยู่ฝั่งนู้นนะ ไป โอ้โหแม่งมาตามสั่ง โอ้โหโกโกเค แหมสายเคนะ ไม่กดผิด นี่ สายปั่นสายปั่น สายปั่นทุนน้อย นี่ นี่ซูชิอร่อยมาก คิวก็อร่อยด้วย นี่ มีอะไรตื่นเต้นหน่อยไหม โอ้โห มาเป็นเพื่อนเลยเพื่อนครับ เริ่มแตกดีว่ะเวลานี้นะ ไม่ธรรมดาครับเพื่อนครับนี่โอ้โห เจต่อไหม ไอ เชื่อมันจ่ายดีว่ะ จ่ายดีจริงๆเพื่อนครับ คอนเซปต์เรานะได้แล้วก็ปังแล้วก็ไปครับเพื่อนครับ เพิ่มหน่อยนี่โมโห auto นี่ ไม่ใช่ว่าพอกูเพิ่มแล้วมึงกินกูกลับนะโอ้โหดอกนี้เพื่อนครับ สวยงามพระรามโอ้โห พระราม10เลยให้เต็มสภาเลย888ด้วยโอ้โห เลขสวยซาด โอ้โห น่ารักครับยังน่ารักอยู่ อี ถ้าเราเห็นว่าแบบว่ามันกำลังแบนแบนปุ๊บ เราเพิ่มเบ็ดเลยนะกำลังแบนแบนว่ะกำลังบังบังอ่ะปังปังอ่ะ เอ้ยเอ้ย ไปต่อครับคูณ2นี่10ต่อครับ โอ้ขาช่อง3 JY เมื่อกี้ ขอสปินฟรีหน่อยสิอยากได้สปินฟรีไม่อยากซื้ออ่ะ อุ้ยเพื่อนครับ10สวย ซูชิคำโต คำโตไหมไหนไหนไหน นี่ไม่โบก็ได้วะ โอ้ยกองอร่อยมาก กองอร่อยมากจริง เลขสวยๆนั้นเลยนะเมื่อกี้88นี่600เพื่อนครับ ไหนไหนไหน ดอกเดียวนะแล้วก็ไปเลยเดี๋ยว โอ้โหตัวลายสวยมาก ซูชิอร่อยมาก10เบาๆซูชิขาช่อง2นะเพื่อนครับ อู้อู้ เอ๊ะใจร้อน นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย อุ้ย ดอกนี้ครับนี่ พัดอร่อยมากเหมือนกันเอาพัดกินไม่ได้เพื่อนครับ นี่ อุ้ยลายนี้แหละลายนี้ลายนี้ที่ต้องการ เป็นไงเล่าไม่ยอมครับไปต่อเนื่องเพื่อนครับ เขาต้องแจกให้เราสิเพื่อนครับ เคต่อเพื่อนครับ พัดต่อนะ คิว 20ต่อ นี่ A ขอ A ช่องหนึ่ง นี่ขอ A ช่องหนึ่งด้วย โอ้ยซูชิโอ้โหแม่งเมื่อกี้มีข้างหลังด้วยนะ คิวต่อครับ Y เชื่อมต่อดอกนี้คูณ2ด้วยนะ อุ้ย นี่เต็มเหนียง นี่คูณ8ต่อ Y เชื่อมทองโอ้โหเป็นแถวเลยเพื่อนครับ โอ้โหเพื่อนครับ โอ้ คำซามิดา thank you teacher อีเนี่ย โอเคเพื่อนครับ มา บวกนิดหน่อยก็บวกนะ โอ้โห โอ้โห อะไร โอ้โห ไอ้เชี่ยจะเลิกพอดี โอเคครับ ถือว่าแถมแล้วกันเฮ้ย แจกหน่อยดิเฮ้ย ไม่มาเบย ใจคอพวกเองทำด้วยอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้โหแม่งโอ้โหดูดิดูดิเพื่อนดูครับ ถ้าได้ช่องหนึ่งนะไม่อยากจะคิด แจกหน่อยดิเฮ้ย ทอ ก็ยังดีที่ไม่ได้เอ้ยก็ยังดีที่ได้พูดผิดไอ้บ้า โอเคเราได้แล้วนะ ทุน 2,500 บวกมา 4,000 ก็ไม่ได้แย่นะ ใช้เวลาก็ไม่น่าจะนานมาก โอเคเพื่อนครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะโอเค งั้นเราไปดีฝ่านะได้แล้วเลิกครับจะอยู่ทำไมเราไป บาย